ทำอย่างไรให้ปรับพฤติกรรมได้สำเร็จ คำถามที่พบบ่อยในห้องตรวจเลยค่ะ ใครกำลังปรับพฤติกรรมเพื่อจะลดน้ำตาลหรือลดไขมันในเลือด แนะนำให้ฟังคลิปนี้ค่ะ นอกจากการกินยาตามที่แพทย์สั่ง การปรับพฤติกรรมมีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ 10 หลักการสำคัญ ที่จะนำไปสู่การปรับพฤติกรรมให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ 1. กำหนดเป้าหมายชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่วัดได้ เช่น เป็นเบาหวาน ต้องการควบคุมน้ำตาลสะสมให้น้อยกว่า 7% เป็นต้น 2. เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าเราทำได้และความสำเร็จอยู่ในมือเราแล้ว 3. มีความคิดริเริ่มและมีความเป็นผู้นำ เป็นผู้นำตัวเองในการตัดสินใจเรื่องสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของตัวเองและรับผิดชอบผลลัพธ์ของตัวเอง 100% 4. มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการหาอาหารที่น่าสนใจและก็กิจกรรมดีๆต่อสุขภาพที่เราชอบแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่เบื่อ 5. ลงมือปฏิบัติและมีวินัย แค่รู้อย่างเดียวไม่พอจะต้องลงมือทำจริงและทำต่อเนื่องอย่างมีวินัย สามารถจะกำจัดอารมณ์ลบที่ขัดขวางการทำกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพของเราได้ 6. เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี ครอบครัว เพื่อน แพทย์ และทีมดูแลสุขภาพจะเป็นแรงสนับสนุนสำคัญให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีอย่างสำเร็จ 7. โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สามารถที่จะตัดสิ่งรบกวนที่มีผลต่อความสำเร็จของเป้าหมายไปได้ 8. การควบคุมตัวเอง สามารถที่จะควบคุมตัวเองให้ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้ 9. มีความกระตือรือร้น การดูแลสุขภาพจะประสบความสำเร็จถ้าคุณทำมันด้วยความชอบและความภูมิใจ มองว่าเป็นโอกาสในการดูแลตัวเอง 10. พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โดยถือว่าการดูแลสุขภาพของตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ทำเพื่อคนที่คุณรักและสังคมด้วย ความสำเร็จในการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันหรือลดระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ได้ขึ้นกับยาเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการปรับพฤติกรรมของคุณอย่างจริงจังด้วย 10 หลักการนี้คือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถตั้งเป้าหมาย ลงมือทำอย่างมีวินัยจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรง เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ